เราแต่งเข้าจวนจิ้นอ๋องพร้อมกันจะมียศศักดิ์ส่วนข้ากลับถูกหย่าเพราะอะไรกัน คืนชื่อของข้ามานะ ข้าจะสละคู่จิงสวยอิง
นี่เป็นวันแต่งงาน ถ้ากลับมาเกิดใหม่เหรอ นุก็เปลี่ยนคู่แต่งงานแล้วจะเปลี่ยนทุกอย่างได้เหรอ
ผู้ที่เคยล่วงเกินข้า ไม่เคยมีใครตายดี เมื่อเราต่างก็หวนคืนชีพมา
ก็รอดูกันว่าใครจะหัวเราะเป็นคนสุดท้าย หากข้าไม่เข้ามาความตั้งใจของเจ้าก็สูญเปล่าสิ
เป็นแผนที่แยบยลและเหี้ยมโหด นางกล้าลงมือกับเจ้าด้วยอืม
นางตายแล้วละครนี้ถึงจะเดือด
ครั้งนี้ ตาของตัวเอง
เจ้า มีอะไรให้ประหลาดใจอีก
ลั่วจุนสิง
นะ
ลั่วจุนสิง
เอ๊ะ
ลั่วจุนสิง
การไม่
ที่
ละครสนุก เราแต่งเข้าจวนจิ้นอ๋องพร้อมกันจะมียศศักดิ์ส่วนข้ากลับถูกหย่าเพราะอะไรกัน คืนชื่อของข้ามานะ ข้าจะสละ เราแต่งเข้าจวนจิ้นอ๋องพร้อมกันจะมียศศักดิ์ส่วนข้ากลับถูกหย่าเพราะอะไรกัน คืนชื่อของข้ามานะ ข้าจะสละคู่จิงสวยอิง
นี่เป็นวันแต่งงาน ถ้ากลับมาเกิดใหม่เหรอ นุก็เปลี่ยนคู่แต่งงานแล้วจะเปลี่ยนทุกอย่างได้เหรอ
ผู้ที่เคยล่วงเกินข้า ไม่เคยมีใครตายดี เมื่อเราต่างก็หวนคืนชีพมา
ก็รอดูกันว่าใครจะหัวเราะเป็นคนสุดท้าย หากข้าไม่เข้ามาความตั้งใจของเจ้าก็สูญเปล่าสิ
เป็นแผนที่แยบยลและเหี้ยมโหด นางกล้าลงมือกับเจ้าด้วยอืม
นางตายแล้วละครนี้ถึงจะเดือด
ครั้งนี้ ข้าจะไม่ประนีประนอมอีก
นับแต่นี้
นับแต่นี้
ข้าจะกำหนดชะตาของตัวเอง
ข้าจะกำหนด ชะตาของตัวเอง
ละครสนุกสนุกเพิ่งจะเริ่ม